สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ หรือนะคะ สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ก็สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณคือชาวธาตุดินนะ ไม่เปิดไพ่ให้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ 10 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ ตัวคุณจะเจอเหตุการณ์เรื่องราวแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องราวของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรัก เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่8เหรียญนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ตัวคุณนะคะ มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะนะคะทำนะคะ เขาเรียกว่า ตัวคุณมีความมุ่งมั่น มีความพยายาม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของการตัดสินใจนะคะ หรือแม้แต่การทำมาหากินก็ตามนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่พึ่งดวงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็น เขาเรียกว่า ผ่านมือคุณนะ คือไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ แต่เลือกที่จะ ทำนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง มันย่อมเกิดผลได้จากการกระทำของตัวคุณ ตัวคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ถ้าหากว่าตั้งใจทำอะไรแล้ว คุณจะต้องทำให้สำเร็จ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวคุณนอกจากว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้ว คุณเป็นคนที่มีความอดทน เพียรพยายามมากๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สำหรับในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่งานนะคะ ขึ้นมา2ใบที่เป็นไพ่ไม้เท้านะคะ ก็คือไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่9ไม้เท้าค่ะ การงานของคุณให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะผิดพลาดซ้ำเดิม จุดเดิมนะคะ ยิ่งใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารด้วยแล้วต้องระมัดระวังมากๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่เขาเรียกว่า ทำงานนะคะเป็นลูกจ้างเนาะเป็นลูกน้องนะคะก็ต้อง ดูงานของตัวเองให้ดีตรวจทานให้ถี่ถ้วนนะคะตรงนี้นะคะสำหรับในเรื่องราวของการงานเนาะแล้วก็การงานสามารถทำไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะคุณเหมือนกับตัวคุณนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเนาะแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจนั้นบางครั้งบางทีเราอาจจะผิดพลาดได้นะคะก็ต้องมีการตรวจทานมีการทำซ้ำดูซ้ำตรวจซ้ำนะคะก่อนที่จะส่งงานนั่นเองนะคะ แต่นะคะคุณก็เขาเรียกว่าคุณก็ยังได้รับโอกาสดีๆนะคะจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากเจ้านายนะคะตรงนี้นะสำหรับใครนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะก็กิจการงานของคุณก็ยังสามารถ ทำไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะก็ยังดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะยังถามว่ามีปัญหาเข้ามาบ้างไหมก็มีเข้ามาบ้างนะคะแต่ว่าตัวคุณสามารถที่จะจัดการได้ตรงนี้นะคะดีทีเดียวนะ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่หรือ กำลังหางานใหม่นะคะถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานใหม่หรือเปล่านะคะไม่มองว่างานนะคะจะเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่างานที่ได้ตัวคุณเหมือนกับงานที่เข้ามาเสนอให้คุณคุณไม่ได้อยากจะทำนะคะหรือไม่ได้ตรงกับสายงานของคุณนะคะตัวคุณก็อาจจะต้องมานั่งคิดพิจารณาอีกทีนึงแหละนะว่าจะรับหรือว่าไม่รับงานนี้ดีนะคะสำหรับในเรื่องราวของการงานนะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่เงินขึ้นมา2ใบนะคะก็คือเป็นไพ่8เหรียญกับไพ่เด็กถือเหรียญนะคะการเงินยังคงต้องเก็บออมประหยัดอดออมกันต่อไปนะคะเงินจะได้มาจากการทำงานนะคะแล้วก็งานฝีมือจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณมากๆเลยนะคะเนาะสำหรับใครนะคะที่เขาเรียกว่าอาจจะเพิ่งเริ่มทำงานนะคะก็อยู่ในช่วงของการเก็บหอมรอมริบอยู่นะคะต้องประคับประคองกันต่อไปแต่ว่าถามว่า จะลำบากไหมจะหมุนเงินไม่ทันหรือเปล่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็ รู้จักกินรู้จักใช้รู้จักหานะคะตรงนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนมากมายในเรื่องราวของการเงินนะคะ สำหรับ เรื่องราวของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีมังกรลัคนามังกรถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภบ้างหรือเปล่าโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะคะบอกเลยว่าไม่มีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะไม่ได้นะคะเงินจะได้จากการทำงานเท่านั้นนะคะแล้วก็นะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะไม่มีแต่ว่าลาภที่จะได้จะเป็นลาภปากมากกว่าอาจจะได้เป็นลาภปากหรือเป็นของขวัญของกำนันนะคะแบบนี้จากคนรักซะมากกว่านะคะตรงนี้เนาะแต่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงหวยอะไรเงี้ยไม่มีนะคะไม่มีเลยนะคะ ก็สำหรับในเรื่องราวของสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะให้ระมัดระวังนะคะอารมณ์ของตัวเองบางครั้งบางทีค่ะ อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะอารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอารมณ์อ่อนไหวเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะควีนถือถ้วยนะคะน้อยใจง่ายนะคะช่วงนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพในเรื่องราวของช่องท้องนะท้องเสียท้องร่วงท้องผูกนะคะอาหารเป็นพิษนะคะตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความวิตกกังวลความเครียดนะคะตรงนี้ก็เมื่อมีไพ่พระขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะถ้าหากว่าใครนอนไม่หลับนะคะเครียดวิตกกังวลก็สามารถที่จะฟังบทสวดมนต์หรือว่าสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอนก็จะช่วยได้เยอะๆเลยนะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรักค่ะความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเดี๋ยวยังไงไม่จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะคะสำหรับใคร ที่เขาเรียกว่าอยากจะ ให้อ่านดวงความรักเดี๋ยวตรงนี้ค่ะไม่จะอ่านรวมๆจากหน้าไพ่10ใบนี้ให้ฟังก่อนนะคะความรักของคนโสดค่ะคนโสดนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครหรือไม่นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอเช่นเดียวกันนะคะคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะแต่ว่านะคะ จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคนที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่ตัวคุณไม่ชอบก็ได้คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่เราชอบเขาไม่ชอบเราคนที่เราไม่ชอบเขาเขาก็จะมาชอบเราจะเป็นประมาณนี้มากกว่านะคะเนาะก็อาจจะไม่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ถูกใจและอาจจะไม่ถูกใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่ดวงนะคะแต่ว่าจะมีคนเข้ามาแน่ๆนั่นเองนะสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนโสดก็จริงแต่มีคนคุยนะแต่ ไม่มีสถานะเรียกหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถามหาความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะไม่มองว่า อาจจะไม่มีความชัดเจนให้กับคุณนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่4ถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะความชัดเจนก็ยังอาจจะไม่ได้นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อะค่ะ แล้วตัวคุณก็อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะสำหรับคนที่เขาเรียกว่า มีคู่แล้วนะคะแต่งงานกันแล้วเนาะก็มีหน้าไพ่นะคะของสองถ้วยเข้ามาแบบนี้นะก็ยังมีความรักให้แก่กันดีอยู่นะคะแต่ว่าบางครั้งบางทีค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของ เขาเรียกว่า คิดไปเองนะคิดไปเองมากกว่านะคะจะเป็นอาจจะน้อยใจคู่บ้างนะคะบางครั้งบางทีเนาะเวลาอาจจะไม่ตรงกันหรือว่าอาจจะเอาใจใส่น้อยลงด้วยเนื่องจากว่าจะต้อง เขาเรียกว่างานเยอะงานยุ่งอะไรแบบนี้ค่ะมีเรื่องราวที่จะให้ต้องจัดการมากมายนะคะตรงนี้เนาะอาจจะมีความน้อยใจบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตามหน้าไพ่ก็ยังมีไพ่พระขึ้นมาไพ่ไฮโลแฟนต์นะคะก็ยังมีหน้าไพ่ของความเขาเรียกว่า ความรักที่กลมเกลียวกันอยู่นะคะเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะตรงนี้เนาะก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะก็ยังมีความรักมอบให้แก่กันอยู่นะคะตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะก็ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ